SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Stock Gallery ก็มาพบกับโอ๊ต สิริมาดิสรา นักวิเคราะห์จากบล.ไทยพาณิชย์ หุ้นที่จะหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้คือ BJC ซึ่งบริษัทได้จัดงานแถลงแผนกลยุทธ์และเป้าการเติบโตใน 5 ปีข้างหน้า โดยมองยอดขายเติบโตเฉลี่ย 11-16% ต่อปี สู่ระดับยอดขาย 270,000 ล้านบาทในปี 2569 และวางงบลงทุนรวมไว้ที่ 6-7 หมื่นล้าน หรือ 12,000 ล้านถึง 14,000 ล้านบาทต่อปี โดยในเบื้องต้นขอเริ่มเล่าจากกลุ่มธุรกิจสินค้าและบริการทางการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Big C ซึ่งบริษัทมีแผนปรับกลยุทธ์ในหลายส่วน โดยในส่วนแรกบริษัทตั้งเป้ายอดขายผ่าน Omni Channel เพิ่มขึ้นสู่ 10-13% ของยอดขายในปี 2569 จากระดับ 3% ในปี 2564 ทั้งจากการปรับแอปพลิเคชัน Big C การเพิ่มความร่วมมือกับแพลตฟอร์ม e-commerce แล้วก็ Quick Commerce อาทิเช่นพวก Shopee Lazada GrabMart รวมถึงช่องทาง Social Commerce เช่น Chat and Shop ผ่าน LINE แล้วก็ Facebook Live ในส่วนที่ 2 บริษัทตั้งเป้าเร่งขยายสาขาในทุกรูปแบบและทุกประเทศใน 5 ปีข้างหน้า โดยในประเทศไทยบริษัทตั้งเป้าเร่งขยายทั้งร้านไฮเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ต และ Big C Mini สำหรับร้านค้าในต่างประเทศที่เป็นของบริษัทเอง ก็เร่งขยายร้านค้าไฮเปอร์มาร์เก็ตและ Big C Mini ในกัมพูชา และมีแผนเริ่มเปิดร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตในลาวสำหรับร้านค้าในต่างประเทศของพันธมิตร บริษัทตั้งเป้าบันทึกค่าธรรมเนียมจาก license และค่าบริหารจัดการเพิ่มขึ้น จากการขยายร้าน Big C Mini ในลาว และร้านเมกะมาร์เก็ตหรือ MM ในเวียดนาม รวมถึง BJC เองยังมีแผนที่อาจจะเข้าซื้อกิจการของ MM ในอนาคต ในส่วนที่ 3 บริษัทตั้งเป้าปรับปรุงร้านไฮเปอร์มาร์เก็ต 90 แห่งภายในปี 2569 โดยจะปรับปรุงร้านค้าให้ทันสมัยมากขึ้น ปรับปรุงการจัดวางสินค้าอาทิเช่นอาหารสด รวมถึงปรับพื้นที่เช่าและพื้นที่ค้าปลีกให้เหมาะสม ในส่วนที่ 4 สำหรับธุรกิจใหม่ๆ บริษัทได้เริ่มเปิดร้านค้าส่งรูปแบบใหม่ โดยในปีที่ผ่านมาบริษัทได้ปรับเปลี่ยนร้าน Big C Market 2 สาขาในกรุงเทพ มาเป็นร้านชื่อ MM Food Service ซึ่งเน้นลูกค้ากลุ่มโฮเรกาและขายสินค้ากลุ่มอาหารสด แล้วก็อาหารแห้งเป็นหลัก โดยอยู่ระหว่างการศึกษาแผนขยายสาขาตามคอนเซปต์นี้ นอกจากนี้ได้มีการทำรูปแบบ Partnership แบบใหม่ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาบริษัทได้ร่วมมือกับร้านค้าแบบดั้งเดิมหรือโชห่วย ซึ่งหลังจากร่วมมือกับเจ้าของร้านในการปรับปรุงร้านค้าให้ทันสมัย ร้านค้าเหล่านั้นสามารถสั่งซื้อสินค้าเข้าร้านโดยตรงจากกลุ่มธุรกิจของ Big C เอง โดยใช้ชื่อของรูปแบบ Partnership แบบใหม่นี้ในเมืองไทยว่าร้านโดนใจ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 500 สาขา และเริ่มขยายไปยังประเทศเวียดนาม ปัจจุบันมีสาขาแรกในเดือนมีนาคมแล้ว และยังมองถึงโอกาสในการขยายอีกมากจากการที่ร้านค้าแบบดั้งเดิม ยังมีอยู่มากทั้งในเมืองไทยแล้วก็เวียดนาม ในส่วนสุดท้ายบริษัทตั้งเป้ายอดขายสินค้า Private Brand เพิ่มขึ้นเป็นระดับ 50,000 ล้านบาทในปี 2569 หรือ 25% ของยอดขาย จากระดับ 10,000 ล้านบาทในปี 2564 หรือระดับ 11% ของยอดขาย และ BJC จะกลายเป็นบริษัทจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคหรือ FMCG ที่ใหญ่ที่สุดในไทยภายใต้แบรนด์ของ Big C เองในปี 2569 สำหรับธุรกิจอื่น ในกลุ่มธุรกิจสินค้าและบริการทางบรรจุภัณฑ์ BJC มีแผนมุ่งเน้นการขยายกำลังการผลิต โดยวางแผนการเพิ่มกำลังการผลิตขวดแก้ว 10% ในปี 2568 พร้อมกับออกสินค้าใหม่ๆ อาทิเช่นกระป๋องแบบสลิม แล้วก็ขวดแก้วน้ำหนักเบา ในส่วนของธุรกิจสินค้าและบริการทางอุปโภคบริโภค BJC มีแผนมุ่งเน้นการขยายกำลังการผลิต โดยเฉพาะในธุรกิจอาหาร และออกสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติม รวมถึงมีแผนในการนำบริษัทวันเวียดนาม ซึ่งเป็นผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย ผู้ค้าส่งค้าปลีกในเวียดนามเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เวียดนามใน 5 ปีข้างหน้า และในส่วนของธุรกิจกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มสินค้าและบริการทางเวชภัณฑ์และทางเทคนิค บริษัทมีแผนมุ่งเน้นการนำเสนอแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัล และก็นำเสนอสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับเวชภัณฑ์ในส่วนที่ใช้ที่บ้านและก็ป้องกันการเกิดโรคให้เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ในส่วนของแนวโน้มกำไรของ BJC เรายังคงประมาณการกำไรปกติในปีนี้ของ BJC ไว้เหมือนเดิม ซึ่งคาดว่าจะเติบโตขึ้น 28% จากปีก่อน ตามการฟื้นตัวของยอดขายและก็รายได้ค่าเช่า แม้ว่าสมมติฐานของเรายังคงอยู่ในเกณฑ์ที่อนุรักษ์นิยม เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมายของบริษัท เรายังคงเรตติ้ง Outperform สำหรับ BJC ด้วยราคาเป้าหมายสิ้นปี 2565 ด้วยวิธี DCF ที่ 41 บาท สำหรับวันนี้ทาง Stock Gallery ก็ได้มาอัปเดตแนวโน้มธุรกิจของ BJC ในครั้งถัดไปจะมีการหยิบยกหุ้นตัวไหนมานำเสนอติดตามกันได้กับ Stock Gallery by SCBS Research สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ